สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิมนะคะ 5 โมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกรุพระขายถูกค่ะ นี่ก็จะเป็น EP ที่ 209 แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะ อย่าลืมนะคะ สนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนรักองค์ไหนรีบโทรรีบทักนะคะ วันนี้ก็มีพระสวยๆมาฝากกับทุกๆท่านมากมายเลยค่ะ จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญครบรอบ100 ปีรัชกาลที่ 5 ปี 2511 หลังปุดทิมวัดละหารไร่ปลุกเสกเนื้อทองแดงสภาพใช้ ค่ะสำหรับเหรียญรัชกาลที่ 5 สภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 200 ค่ะน่าเก็บน่าใช้นะคะ เดิมๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณี ปี 2511 เนื้อทองแดงต่อโค้ดนอหนู สวยเดิมค่ะ จะต่อโค้ดนอหนูบริเวณด้านหน้านะคะ เหนือศีรษะหลวงพ่อนะคะ เหรียญสวยค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อเนื่องนะคะสวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 350 ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะ กับพระสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโกะวัดเก้าห้องขี่มอเตอร์ไซค์ปี 2534 อายุ 84 ปี เนื้อทองแดง สภาพดีนะคะน่าใช้น่าเก็บค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อโกะสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นสมเด็จไกเซอร์เนื้อเงินปี 2514 หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองสภาพสวย สวยเดิมนะคะน่าใช้น่าเก็บค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญเงินไกเซอร์หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะคะสวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 1,300 ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระขุนแผนหลังกุมาร สมบัติเนื้อสามกษัตริย์ หลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อม จังหวัดนครปฐมปี 2548 สวยเดิมน่าใช้น่าเก็บนะคะ ค่ะสำหรับพระขุนแผนนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นสมเด็จ พระผงวัดปากน้ำรุ่น 6 พระไตรปิฎกปี 2532 วัดปากน้ำกรุงเทพสภาพสวย เดิมๆนะคะสำหรับองค์นี้เป็นรุ่น 6 นะคะ น่าใช้น่าเก็บค่ะ ขึ้นชื่อว่าพระวัดปากน้ำนะคะน่าใช้น่าเก็บทุกรุ่นนะคะค่ะสำหรับพระสมเด็จนะคะวัดปากน้ำรุ่น 6 นะคะเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นสมเด็จพุทธนิมิต 9 วัดกิ่งแก้วปี 2522 จังหวัดสมุทรปราการ ผสมมวลสารเก่าหลวงปู่เผือกปลุกเสกปิดทองในพิมพ์สวยมากน่าใช้น่าเก็บนะคะ สวยเดิมค่ะ ถึงจะเป็นพระผงนะคะแต่สวยมากค่ะ ค่ะสำหรับพระสมเด็จนะคะปิดทองในพิมพ์สวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่400ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเสมาลายกนกหลวงปู่ทวดเนื้อสำริด หน้ากากทองยสส วัดบวรนิเวศกรุงเทพปี 2536 ต่อโค้ดเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้ สวยเดิมนะคะ น่าใช้น่าเก็บค่ะ ถ้าท่านใดรับไปนะคะก็สามารถนำไปใช้นำไปขึ้นคอได้เลยนะคะเลี่ยมให้เสร็จเลี่ยมอย่างดีพระสวยๆค่ะค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่ทวดเนื้อสำริดองค์นี้เลี่ยมพร้อมใช้ก็จะอยู่ที่350ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะกับราคาเบาๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นพึ่งบารมีพ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะจังหวัดปัตตานีปี 2554 เนื้อสำริดหน้ากากทอง สวยเดิมนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะสวยเดิมนะคะองค์นี้ก็จะเป็นเนื้อสำริดหน้ากากทองนะคะ น่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้ ค่ะสำหรับหลวงปู่ทวดนะคะสวยๆเดิมๆหน้ากากทององค์นี้ก็จะอยู่ที่400ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินบางคลานรุ่นบูรณะโบสถ์วัดท้ายน้ำจังหวัดพิจิตรปี 2566 เนื้อเหล็กน้ำพีฝังพลอยกล่องเดิมสวยมากน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะสวยเดิมนะคะสวยมากนะคะองค์นี้ ก็จะตอกโค้ดใต้ฐานนะคะแล้วก็ตัวเลขใต้ฐานนะคะพระสวยพระเดิมนะคะกล่องเดิมๆค่ะสวยมากค่ะ ด้านหน้าก็จะมีฝังนะคะสวยเดิมค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ ค่ะสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินบางคลานรุ่นบูรณะโบสถ์นะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่600ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงหลวงพ่อโตวัดหัวกระบือกรุงเทพ รุ่นซื้อที่ดินปี 2538 ปิดทองในพิมพ์กล่องเดิม สวยมากนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะพระสวยมากนะคะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้ ค่ะสำหรับพระสมเด็จโตนะคะปิดทองในพิมพ์สวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระไพลีพินาศพปรวัดบวรนิเวศกรุงเทพปี 2530 เนื้อผงกล่องเดิมสภาพสวยเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะเดิมๆเลยนะคะถึงจะเป็นเนื้อผงนะคะแต่พระสวยค่ะ ค่ะสำหรับพระไพลีพินาศเนื้อผงนะคะเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่150ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น พระกิ่งพระพุทธโคดมอนุสรณ์สมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ปี 2525 เนื้อโลหะดมดำกล่องเดิม พระสวยมากนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะพระสวยพระเดิมนะคะน่าใช้น่าเก็บนะคะ ค่ะสำหรับพระกิ่งพระพุทธโคดมนะคะสวยๆเดิมๆพร้อมกล่ององค์นี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตารุ่นร่มเย็นฝังตะกรุดทองคำนาคเงินหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระจังหวัดนครปฐมปี 2537 เนื้อผงกล่องเดิมสวยมากน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ พระสวยมากนะคะฝังตะกรุดด้านล่างนี้นะคะ ทองแดงทอง นาคนะคะสวยเดิมค่ะ ค่ะสำหรับพระปิดตารุ่นร่มเย็นฝังตะกรุดทองคำนะคะนาคเงินหลวงพ่อเปิ่นวัด บางพระจังหวัดนครปฐมสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่600ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นสิงห์มหาลาภวัดสิงห์สุทธาวาสจังหวัดสิงห์บุรีปี 2543 เนื้อทองเหลืองรมดำกล่องเดิมสภาพสวย น่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะเป็นสิ่งที่สวยนะคะผิวสวยศิลปะสวยนะคะน่าใช้น่าเก็บค่ะ ค่ะสำหรับสิงห์สวยๆนะคะกล่องเดิม องค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะกับราคาเบาๆ200เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จฐานสิงห์เนื้อลายหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองปี 2539 หลังปั๊มตากล่องเดิมสวยมาก น่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะก็จะเป็นพระสวยพระเดิมนะคะ ค่ะสำหรับ พระสมเด็จลายฐานสิงห์หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะกับพระสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น พระสมเด็จปกโพเนื้อลายหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองปี 2539 เนื้อผงลายพิเศษหลังปั๊มตากล่องเดิมสวยมาก สวยเดิมนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะพระสวยมากเลยนะคะสวยสมบูรณ์ค่ะ ค่ะสำหรับพระสมเด็จปกโพเนื้อลายหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จปกโพหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ มีจานหน้าหลังเนื้อตะกั่ว ผิวประหลอดตอกโคดกล่องเดิมปี 2536 น่าใช้น่าเก็บนะคะสวยเดิมค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะสวยเดิมนะคะน่าใช้น่าเก็บนะคะ เป็นเนื้อตะกั่วผิวประหลอดนะคะ เดิมๆค่ะ ค่ะสำหรับพระสมเด็จปกโพหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ เนื้อตะกั่วผิวประหลอดองค์นี้ก็จะอยู่ที่550ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะองค์ต่อไปเป็นพระชุดนะคะองค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระแก้วมรกตชุดฉลองกรุงรัตนโกสินทร์200 ปี ปี 2525 วัดพระศรีรัตนศาสดาราม กรุงเทพปลุกเสกพิธีใหญ่มากครบชุดกล่องเดิม สภาพสวยนะคะสวยเดิมสวยทั้งชุดนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในกันค่ะ ค่ะพระสวยมากนะคะมีด้วยกัน3เหรียญนะคะ3พิมพ์นะคะสวยหมดนะคะทั้ง3พิมพ์ค่ะ ได้กล่องเดิมๆนะคะ ค่ะด้านหลังก็จะเป็นเหมือนกันหมดนะคะ ทั้ง3พิมพ์นะคะสวยเดิมนะคะ น่าใช้น่าเก็บจริงๆนะคะ สำหรับเหรียญพระแก้วมรกตชุดฉลองกรุงรัตนโกสินทร์นะคะสวยๆ1ชุดมี3องค์ก็จะอยู่ที่ชุดละ600ค่ะสุดคุ้มเลยนะคะ600ได้ถึง3องค์ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองเลี่ยมจับขอบทองไมคอนจากวัดกล่องเดิมๆปี 2550 สภาพสวยน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะเป็นล็อกเก็ตที่สวยมากนะคะสมบูรณ์ค่ะ สวยเดิมนะคะน่าใช้น่าเก็บจริงๆนะคะ ค่ะสำหรับล็อกเก็ตหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองเลี่ยมจับขอบทองไมคอนสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่400ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็นพระผงจิตรดารุ่นกาญจนาภิเษกปลุกเสกพิธีเสาห้าบวรนิเวศปี 2539 กล่องเดิมสภาพสวยสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะค่ะก็จะเป็นพระนางพญานะคะสวยเดิมนะคะ น่าใช้น่าเก็บค่ะ ค่ะสำหรับพระผงจิตรดารุ่นกาญจนาภิเษกนะคะสวยๆพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมๆค่ะแล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องแล้วเราจะไปเปิดกลุ่มพระร่วมกันขอบคุณมากค่ะ